รักเขาชอบเขาอยากสนับสนุนเขา ดูโฆษณาให้เขา 30 วินาทีนะคะ เมียซุปตาร์ผมติดเทรนด์อีกแล้วตอนที่ 18 เออ จริงด้วย ละครเรื่องใหม่ของผมยังขาดนักแสดงสมทบหญิงอยู่คนนึง คุณลองดูว่าสนใจไหม จะได้ร่วมงานกับผมด้วยนะ ได้ ฉันขอไปดูคิวงานก่อนนะ ผมกลับก่อนนะ ไว้ติดต่อกันนะ ประธานลู่ พี่สะใภ้คุณมาหาครับ เธอมาได้ยังไง ตกหลุมเสน่ห์ฉันจนทนไม่ไหวเลยใช่ไหมล่ะ ฉันมีเรื่องต้องการคุยกับคุณเกี่ยวกับสตูดิโอของฉันหน่อยค่ะ ผมไปชงกาแฟให้คุณนะ ฉันอยากให้มีการเพิ่มการกระจายทุนเข้าไปในสัญญา ฉันต้องการมีอำนาจหลักในการครอบครองสตูดิโอของตัวเอง นี่คือเงินออมทั้งหมดของฉันค่ะ ทำไมอยู่ๆ ก็สนใจ อยากจะเป็นประธานหญิงกุมอำนาจทั้งหมดเหรอ ฉันแค่คิดว่าถ้าต่อไปในอนาคตฉันต้องแต่งงาน อย่างนั้นแยกความสัมพันธ์กับการเงินให้ชัดเจนเลยน่าจะดีกว่า คิดไม่ถึงเลยว่าเธอจะคิดไปไกลขนาดนั้น จริงด้วย ช่วงนี้คุณเอาแต่อยู่ที่กองถ่ายตลอด ได้ สนใจข่าวบันเทิงบ้างไหมอะ ไม่ค่ะ Star Media Entertainment เริ่มประชาสัมพันธ์เรื่องของเฉินชานชานแล้ว แต่ว่าการประชาสัมพันธ์นี้อาจมีผลกระทบกับคุณนิดหน่อย ผมคิดว่าคุณควรรู้ไว้ อะไรนะ เธอคืออินหลงฮวา ใช่ อินหลงฮวาก็คือนักแสดงไอดอลหญิงที่มีภาพลักษณ์ใสซื่อบริสุทธิ์ที่ได้รับความนิยมล้นหลาม จากเรื่องคำสัญญาของสวรรค์ มีพรสวรรค์หาตัวจับได้ยาก ทั้งถ่ายหนังถ่ายละครและร้องเพลง แต่หลังจากมีชื่อเสียงก็ทำตัวไม่ดี ชีวิตส่วนตัววุ่นวายและอีกหลายเรื่องราวของเธอที่ขัดแย้งกับภาพลักษณ์จนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ 2 ปีก่อนเธอแต่งงานกับโปรดิวเซอร์ชื่อดัง ทั้งที่เพิ่งรู้จักกันแค่เดือนเดียว แล้วก็หย่าร้างกันใน1 ปีต่อมา ตอนนี้เซ็นสัญญากับ Star Media Entertainment และกลับมาสู่วงการด้วยภาพลักษณ์เซ็กซี่ การกลับมาของเธอครั้งนี้ จะเกิดผลกระทบถึง 3 อย่างด้วยกัน อย่างแรก Star Media Entertainment ใช้เธอเป็นเครื่องมือในการดึงดูดความสนใจมาจากเฉินชานชาน หลังจากที่เธอได้รับความสนใจจากสาธารณะแล้ว เรื่องของเฉินชานชานก็จะถูกลืมไปโดยปริยาย อย่างที่สอง การกลับมาของเธอจะดึงแหล่งเงินทุนที่ดีที่สุดของคุณไป คุณจะต้องมีผู้จัดการที่เป็นทรัพยากรที่ดีที่สุดของคุณเองด้วย อย่างที่สาม โอ๊ย เจ็บมากเลยนะ อย่างที่สามก็คือ การจะเป็นนักแสดงสาวที่แข็งแกร่งของคุณ จะมีคู่แข่งเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนแล้ว สู้ๆนะ พูดดีๆไม่ได้หรือไง ทำไมต้องดีดหน้าผากฉันด้วยเล่า เอาละ ผมพูดไปเกือบจะครบละ คุณกลับไปก่อนนะ สัญญาแก้เสร็จเมื่อไหร่ผมจะให้คุณดูอีกที คือว่า ลู่หยินหลัน ลู่หยินหลัน คุณชอบฉันไหม ฮะ คุณว่าไงล่ะ ไม่ว่าผมจะชอบคุณหรือไม่ยังไงคุณก็ต้องแต่งงานกับผมอยู่ดี ที่คุณถามมันแตกต่างกันด้วยเหรอ ฉันรู้แล้ว สัญญาแก้เสร็จเมื่อไหร่ แล้วให้เสี่ยวไปส่งมาให้ฉันก็พอ เออ เขาเป็นอะไรของเขานะ ฉันน่ะ คือคู่หมั้นของลู่หยินหลันนะ คนอย่างประธานลู่ผู้สูงส่ง ที่มีครอบครัวอยู่เบื้องหลัง โดยทั่วไปคงถูกมั่นหมายไว้แล้ว การแต่งงานทางการเมืองก็ดี การแต่งงานเพื่อเพิ่มพันธมิตรที่แข็งแกร่งก็ดี ต่อให้ตอนนี้เขาบอกว่าชอบคุณ ก็เพียงแค่ต้องการคุณมาเพื่อความสนุกเร้าใจเท่านั้น ในเมื่อไม่ได้ชอบ อย่างนั้นก็ให้อิสระแก่เขาแล้วกัน เมียซุปตาร์ผมติดเทรนด์อีกแล้วตอนที่ 19 พี่เจียนมันคิดไม่ถึงเลยว่าพี่จะยอมมากองถ่ายเล็กๆนี้ของพวกเรา คือว่ายังพอมีเวลารอถ่ายเรื่องถัดไปน่ะ ก็เลยมาเรียนรู้ซะหน่อย ว้าว เยี่ยมไปเลย มาถ่ายละครเล็กๆบนอินเทอร์เน็ตแบบนี้ไม่เสียเวลางานคุณเหรอ อืม บอกผู้กำกับแล้วล่ะค่ะ ละครเรื่องใหม่ยังต้องใช้เวลาเตรียมงานอีกระยะหนึ่ง จึงมีเวลาพอที่จะมาถ่ายทำน่ะ นี่ครับบทละคร พี่อี้รับบทพระเอกที่แอบหลงนางเอก เจี้ยวเจี้ยวที่ไม่อาจเอื้อมของเรามาตลอด เรื่องนี้เป็นแนวตลก comedy หากพี่คิดว่าในบทมีอะไรต้องแก้แล้วก็ คุยกับผมได้นะ โอเค พี่ขอดูบทก่อนนะ อย่างนั้นเราไปกินข้าวด้วยกันไหม จะได้ถือโอกาสคุยเรื่องบทนี้ด้วย อืม ได้สิ คุณชายกลับมาแล้วเหรอครับ อืม กลับมาเยี่ยมคุณปู่หน่อยน่ะ คุณท่านเห็นคุณต้องดีใจแน่ๆ พอดีเลยครับ คุณเฉินก็มาเหมือนกันครับ แกรู้ว่าต้องกลับมาด้วยเหรอ เจ้าเด็กนี่วันๆไม่เคยอยู่บ้านลืมปู่ของนายไปแล้วสินะ คุณปู่ลูกอย่าไปว่าเขาเลยค่ะ อาหรันเขางานยุ่งจริงๆนะคะ ใช่แล้วครับคุณปู่ ผมกลับมาหาคุณปู่ทุกครั้งที่มีเวลาแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> คุณปู่ลู่เขาเป็นพวกปากร้ายใจดีนะคะ เขาเอาแต่พูดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาเลย แกยุ่งก็ไม่เป็นไร แต่อย่าทำให้งานแต่งต้องช้าไปด้วย แกกับน้องของแกต้องรีบแต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝาได้แล้ว ฉันว่าต้านฉิงนี่ก็เหมาะสมกับแกดีนะ คุณปู่ลู่ก็ คุณปู่ ผมหาหลานสะใภ้ให้คุณปู่ แน่ๆ ต้านฉิงไหนๆก็มาเป็นแขกแล้วอยู่ทานข้าวด้วยกันก่อนสิ อาเฉิน ประคองฉันขึ้นไปพักผ่อนหน่อยสิ อาหรัน ยากที่เขาจะมีโอกาสได้มาสักครั้ง แกก็ดูแลและต้อนรับเขาให้ดีหน่อยนะ ครับคุณปู่ ความหมายของคุณเฉินชัดเจนมาก คุณท่านทำแบบนี้ จะทำลายความสัมพันธ์ของตระกูลลู่กับตระกูลเฉินไหมครับ <laughs> นี่คือเรื่องของวัยรุ่นให้เด็กๆเขาตัดสินใจเองเถอะ ตระกูลลู่ของฉันไม่จำเป็นต้องเห็นแก่หน้าของตระกูลเฉิน อาหรัน ฉันช่วยคุณนะ ไม่ต้องหรอก ต้านฉิง คุณปู่ก็กลับห้องไปแล้ว คุณรีบกลับบ้านเถอะ ตระกูลเฉินกับตระกูลลู่ของเราสนิทสนมกัน คุณปู่ลู่ก็ให้ฉันคิดว่าที่นี่เป็นบ้านของฉัน ตอนนี้ฉันกลับมาบ้านแล้วไม่ใช่หรอ ฉันคิดว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันมาตั้งนานแล้วซะอีก ต้านฉิง คุณจะบอกว่าตระกูลลู่ของเราแยกจากกันกับตระกูลเฉินไม่ได้ใช่ไหม อาหรัน คุณก็รู้ว่าฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น หากคุณอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับอินเซินแล้วก็ ในฐานะพี่ชาย ผมต้องขอโทษด้วย ผมจะไม่เข้าไปยุ่งเรื่องความรู้สึกส่วนตัวของเขา คุณปู่ของผมก็จะไม่ทำเหมือนกัน ขอโทษด้วยผมยังมีธุระต่อ อาหรัน ลู่หยินหรัน คุณบังคับฉันเองนะ ชื่อต้านฉิงไม่เหมาะกับนางหรอก เปลี่ยนชื่อใหม่ให้ นางงอก นางงอกมันคิดจะทำอะไรนะคะ ก็รอดูตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ พระเอกไม่เล่นกับแกหรอกนางงอก